titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ งานเหวยปอไนท์ปี สองพันยี่สิบสี่ ได้เริ่มขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม โดยวิธีการประกาศรายชื่อแขกรับเชิญ อย่างเป็นทางการในคืนเหวยปอนี้ เรียกได้ว่าเป็นกลอุบายใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน ในอดีต การประกาศกิจกรรมอย่างเป็นทางการ มักจะเรียบง่ายและตรงไปตรงมาเสมอ แต่ค่ำคืนเหวยปอในปีนี้ แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการหลายรอบ จนดูเหมือนว่าจะไม่มีที่สิ้นสุด และก่อนการประกาศอย่างเป็นทางการในแต่ละรอบ การเบาะแสลึกลับ จะถูกโยนออกไปเพื่อให้ชาวเน็ต ได้มีส่วนร่วมในการทาย วิธีการอันชาญฉลาดนี้ ได้จุดประกายให้เกิดการพูดคุยกันอย่างดุเดือด บนอินเทอร์เน็ตในทันที ทุกคนพยายามถอดรหัสว่า ใครคือแขกรับเชิญที่จะมาถึง จากคำพูดไม่กี่คำ หรือรูปแบบที่คลุมเครือเหล่านั้น เต็มไปด้วยความตื่นเต้น และมีชีวิตชีวามาก ตัวอย่างเช่น ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบสองนาที ของวันที่ แปด มกราคม ได้มีการเพิ่มความลึกลับ ให้กับการประกาศอย่างเป็นทางการจริงๆ ในเวลานั้น บัญชีเหวยปออย่างเป็นทางการ ของงานเหวยปอไนท์ได้เปิดตัวการ์ดเบาะแสเวอร์ชันหนึ่ง ซึ่งกระตุ้นให้เกิดการพูดคุยมากมาย ระหว่างชาวเน็ตและการคาดเดาต่างๆ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือ การ์ดเบาะแสเวอร์ชันนี้ ถูกลบในภายหลัง การกระทำนี้ทำให้เกิดการคาดเดามากมายในทันที และทุกคนต่างก็สงสัยว่า รายชื่อแขกมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ต่อมาในช่วงเช้าของวันที่ เก้า มกราคม บัญชีเหวยปออย่างเป็นทางการ ของงานเหวยปอไนท์ได้เผยแพร่การ์ดเบาะแสอีกครั้ง แต่คราวนี้ถูกแบ่งออกเป็นสองรอบ เมื่อเทียบกับเวอร์ชันที่ถูกลบไปก่อนหน้านี้ แม้ว่าการ์ดเบาะแสจะยังคงอยู่ แต่การดำเนินการประเภทนี้ ไม่อาจคาดเดาได้จริงๆ มันเป็นความผิดพลาดชั่วขณะ โดยเจ้าหน้าที่ของสีหน้าเหวยปอ หรือมีเหตุผลอื่นเบื้องหลังเช่น มีคนไม่พึงพอใจ ที่จะส่งทั้งหมดในครั้งเดียว สถานการณ์เช่นนี้ ทำให้ทุกคนอยากรู้เกี่ยวกับรายชื่อแขกรับเชิญ คนสุดท้ายมากขึ้นเรื่อยๆ และดึงดูดความสนใจของผู้คนนับไม่ถ้วน และนั่นก็คือเป็นสถานการณ์ของการเบาะแส ของเสี่ยวจ้านและหวังอี้ป๋อ ชาวเน็ตต่างคิดว่าการเบาะแสของเสี่ยวจ้านบอกว่า ขอให้ราบรื่นและมีสุขภาพดี ในขณะที่การเบาะแสของหวังอี้ป๋อ บอกว่าฉันอยู่ที่นี่ การเบาะแสทั้งสองนี้ ไม่ได้อยู่ในรายชื่อชุดเดียวกัน และการเบาะแสของเสี่ยวจ้าน ก็ถูกปล่อยออกมาในภายหลัง หลังจากที่ชาวเน็ตที่จับตามองเป็นพิเศษ ได้เห็นเหตุการณ์เช่นนี้ ทำให้เกิดจินตนาการ การคาดเดาเกี่ยวกับ ซี พี และการพูดคุยกันมากมายก็ปรากฏขึ้น ทุกคนแอบสงสัยว่า นี่หมายถึงการเตรียมการพิเศษบางอย่าง หรือเป็นเพียงเรื่องบังเอิญ ดังนั้นแฟน ซี พี จึงคาดหวังว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์บางอย่าง รายการนี้หรูหรามาก จนอาจกล่าวได้ว่า อุตสาหกรรมบันเทิงบนจีนแผ่นดินใหญ่ ส่วนใหญ่มารวมตัวกันที่นี่ เมื่อเทียบกับ iQIYI Streaming Night และ Tencent Video Starlight Award ที่เพิ่งเสร็จสิ้นลง รายชื่อผู้เล่นตัวจริงของงานเหวยปอไนท์นั้น ทรงพลังกว่าอย่างเห็นได้ชัด และได้นำศิลปินดารามากมาย หลายประเภทและทุกวัยมารวมตัวกัน ซึ่งสะดุดตามากจริงๆ และผู้เล่นตัวจริงที่แข็งแกร่งเช่นนี้ ทำให้เกิดไฮไลท์ที่น่าตื่นเต้นมากมาย ด้วยแขกรับเชิญรุ่นท็อปจำนวนมาก ลำดับการปรากฏตัวบนพรมแดง จึงกลายเป็นจุดสนใจของทุกคน และงานพรมแดงเป็นหนึ่งในไฮไลท์ ของพิธีอันยิ่งใหญ่ของวงการบันเทิงมาโดยตลอด เป็นเวทีที่เหล่าคนดัง ได้แสดงสไตล์และเสน่ห์ของพวกเขา และใครจะเป็นคนแรกที่ได้ก้าวขึ้นไปบนพรมแดง และเริ่มต้นงานที่มีดาราดังมากมาย และใครจะเป็นผู้ปรากฏตัวครั้งสุดท้าย และเซอร์ไพรส์ทุกคนด้วยท่าทางที่ทุกคน รอคอยแบบไหน และทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขา ย่อมดึงดูดความสนใจ สิ่งที่ทำให้แฟนๆตื่นเต้น และคาดหวังมากที่สุดก็คือ เสี่ยวจ้านและหวังอี้ป๋อ สองดาราดังที่เคยร่วมงานกัน ในผลงานเรื่อง เฉินชิงลิง ในฐานะนักแสดง นักร้อง และกุชชี่ Global Brand Ambassador เสี่ยวจ้านเข้าร่วมงานเหวยป๋อไนท์ในชุดสูท costume สุดพิเศษ ของกุชชี่ การตกแต่งด้วยคริสตัลสะท้อนดวงดาว ที่สว่างไสวและแสดงให้เห็น ถึงสไตล์ที่หรูหราของเขา เสี่ยวจ้านคว้าตำแหน่งผู้ทรงอิทธิพลแห่งปี ผู้กำกับจางอี้โหม ได้มอบช่อดอกไม้เป็นการส่วนตัวให้กับเสี่ยวจ้าน และทุกคนต่างก็รอคอยที่จะร่วมมือกับเสี่ยวจ้าน และเสี่ยวจ้านยังได้แนะนำภาพยนตร์เทศกาลฤดูใบไม้ผลิเรื่องมังกรหยกให้กับทุกคนอีกด้วย โดยบอกว่าทุกคนอย่าลืมไปดูหนัง ในวันแรกของปีใหม่ทางจันทรคติ นอกจากนี้ผู้กำกับฉีเคอ เสี่ยวจ้าน และทีมงานหนังเรื่องมังกรหยก ได้ขึ้นรับรางวัล ภาพยนตร์เทศกาลฤดูใบไม้ผลิที่มีคนรอคอยมากที่สุด ในค่ำคืนเหวยป๋อไนท์ปี สองพันยี่สิบสี่ หวังอี้ป๋อเข้าร่วมงานเหวยป๋อไนท์ในชุดเสื้อคลุมสีดำ เผยให้เห็นความลึกลับ ความสง่างาม และเสน่ห์สมัยใหม่ และได้รับรางวัลนักแสดงภาพยนตร์ ยอดนิยมแห่งปี เมื่อมองย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเก้า หลังจากเฉินชิงลิ่งออกอากาศ ทั้งสองได้รับความรักจากแฟนๆนับไม่ถ้วน ด้วยการแสดงที่ยอดเยี่ยม และเสน่ห์ของตัวละครในละคร กลายเป็นช่วงเวลาคลาสสิกที่สุด ในใจของแฟนๆมากมาย ทำให้หนุ่มหล่อทั้งสองขึ้นสู่จุดสูงสุด ตอนนี้บนเวทีใหญ่ อย่างงานเหวยป๋อไนท์ทั้งสองพบกันที่จุดสูงสุดอีกครั้ง ทุกคนต่างตั้งตารอที่จะได้เห็น พวกเขายืนหยัดร่วมกันอีกครั้ง และสร้างความตื่นเต้นที่แตกต่างออกไป โดยหวังว่าพวกเขาจะอยู่ในกรอบเดียวกันไปตลอดทศวรรษ อย่างไรก็ตาม เซียวจ้านเดินบนพรมแดงกับคุณหวงเสี่ยวหมิง และคนอื่นๆ และนั่งร่วมกับเจ้าลี่อิง ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับหวังอี้ป๋อ แต่ในความเป็นจริงแล้ว แฟนๆบอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น พวกเขาทั้งสองกำลังตกอยู่ในการค้นหาที่ร้อนแรง บนเวยป๋อด้วยกัน และพวกเขาก็เข้ากันได้อย่างสมบูรณ์แบบ นอกจากนี้ ชาวเน็ตยังค้นพบว่าเจ้าหน้าที่ของหวังอี้ป๋อได้ฉีกหมายเลขที่นั่งของเขา และไม่ได้นั่งบนที่นั่งของเขา ซึ่งเป็นการให้เกียรติเซียวจ้าน เหตุใดหวังอี้ป๋อจึงฉีกหมายเลขที่นั่งของเขา เพื่อให้เกียรติแก่เซียวจ้าน แฟนๆต่างก็ให้คำตอบว่าที่นั่งหมายเลข ยี่สิบเจ็ด แถวที่สอง หรือเลข สองสองเจ็ด เป็นวันที่เซียวจ้านถูกรังแกทางออนไลน์ เป็นวันที่ยากลำบากที่สุดสำหรับเซียวจ้าน เป็นวันที่แฟนๆของเซียวจ้านไม่มีวันลืม ดังนั้นตัวเลขนี้จึงไม่เป็นมิตรกับเซียวจ้าน และแฟนๆของเซียวจ้านมากนัก หวังอี้ป๋อจึงต้องการที่จะฉีกหมายเลขที่นั่งของเขา มากกว่าที่จะนั่งหมายเลขนี้ ในสายตาของแฟนๆ ซี พี มันเป็นการให้เกียรติแก่เซียวจ้านอย่างแท้จริง ในอดีต หวังอี้ป๋อและเซียวจ้าน พวกเขาเคยอยู่ในกรอบเดียวกันในช่วงปีแรกๆ แม้ว่าจะเป็นเพียงภาพธรรมดาธรรมดาในเฟรมเดียวกัน แต่ก็จะได้รับความนิยมในทันที ทำให้เกิดกระแสที่ร้อนแรง และกลายเป็นประเด็นร้อนในหมู่ผู้คน ในละคร พวกเขาทำงานร่วมกัน และผ่านเรื่องราวขึ้นขึ้นลงลงด้วยกัน นับไม่ถ้วน และในที่สุด ก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ และการแบ่งปันบนเวที ของเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อ จะกลายเป็นไฮไลท์ของค่ำคืนเวยป๋อไนท์อย่างแน่นอน วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว และไม่กี่ปีผ่านไปในชั่วพริบตา เซียวจ้านและหวังอี้ป๋อ ต่างก็ประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่ง ในอาชีพการแสดงของพวกเขา และได้กลายเป็นดารายอดนิยมในวงการบันเทิง เซียวจ้านไม่เพียงแต่โดดเด่นในวงการภาพยนตร์ และโทรทัศน์เท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถ และเสน่ห์ของเขาในหลายสาขาเช่น ดนตรีและแฟชั่น ด้วยความอุตสาหะและอดทนของเขา เขาได้รับเกียรติและการยอมรับนับไม่ถ้วน ได้กลายเป็นไอดอลและแบบอย่างในหัวใจของแฟนๆนับไม่ถ้วน หวังอี้ป๋อก็ไม่ได้ด้อยกว่ากันเลย เขามีการแสดงที่โดดเด่นในหลายสาขาเช่น การเต้น ดนตรี การปีนเขา ภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ และทุกรูปลักษณ์ เขาสามารถสร้างความประหลาดใจ และความประทับใจให้กับผู้ชมได้เสมอ ในยุคที่พวกเขาได้ปรากฏตัวบนเวทีพร้อมๆกัน พวกเขาต่างก็มีอารมณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ มีออร่าที่แข็งแกร่ง และเปล่งประกาย และทุกครั้งที่พวกเขาปรากฏตัว ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีแสงสว่างในตัวเอง ทำให้ผู้คนไม่สามารถละสายตาไปได้เลย เมื่อพวกเขามาร่วมงานเดียวกันในครั้งนี้ พวกเขาจะเปล่งประกายบนเวที ด้วยเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ ให้กับงานทั้งหมด และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ